ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนตั้งมาโครทุกรูปแบบแล้วนะ ในการใช้นะครับผม มา เริ่มที่อันแรกกันเลย refresh ปุ่มก่อน อันแรกผมจะเอาเป็นยิงนะครับผม ที่ผมใช้ปัจจุบันนะ delay ที่ใช้ปัจจุบันเลย นี่ครับ delay ปัจจุบันผมนะที่ผมใช้ นี่คือยิงนะครับผมที่ผมใช้ปัจจุบันนะ ต่อไปเป็นยา ผมเป็นยาสองช่องนะครับผมเป็น 4 4 4 4 3 3 3 3 1แล้วก็เปลี่ยน delay ครับผม เปลี่ยน delay นะครับผมเป็น10หรือว่าถ้าใครคิดว่าปั๊มติดก็8ก็ได้ครับ2อันเปลี่ยนเป็น8แล้วกันนะ นี่ผมตั้งเยอะหน่อยเพราะเผื่อคนเยอะ กดปั๊มไม่ติด แต่ห้องหนึ่งนี่คือยังไงก็ติดชัวร์ครับ 100% โอเค delay ถูกแล้วก็กด enter ครับผม ต่อไปครับโล่นะผมเป็น 6 6 6แล้วก็5 5 5 5แล้วก็1นะผม delay เป็น ผมตั้งกลับไว้6 6นะครับผม delay โล่นี่ไวหน่อยนะครับผม ใครอยากตั้งก็แล้วแต่ผมตั้ง6ไว้ผมบางทีมันติด2ช่องพร้อมกันไงครับ6 7เนี่ยผมตั้งประมาณนี้แต่นี้ตั้ง6นะ ก็ประมาณนี้ครับมาโคโลนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับคลิปรับชมคลิปจนจบนะครับผม ทุกวันนี้มี stream นะครับผมทุกวันนะครับผมที่เพจ Easy นะครับตั้งแต่6 โมงเย็นนะครับผม ใครมาดูก็มาดูได้ครับขอบคุณครับ